ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหมที่รู้สึกว่าชีวิตมันวนลูป เหมือนหนังสติ๊กที่ถูกดึงแล้วยิงซ้ำๆ เจ็บแล้วก็วนกลับมาเจ็บอีก บางทีก็สุข บางทีก็ทุกข์ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เหมือนนั่งรถไฟเหาะตีลังกา บางคนก็ว่า ทำไมฉันต้องเจอเรื่องแบบนี้ซ้ำๆ หรือไม่ก็ ทำไมชีวิตฉันไม่ไปไหนสักที อาตมาเคยเจอโยมคนหนึ่ง แกชื่อลุงบุญ ลุงบุญเป็นชาวนา ทำนามาทั้งชีวิต แกขยันขันแข็ง ตื่นแต่เช้าลงทุ่ง เกี่ยวข้าว เก็บเกี่ยว หาเลี้ยงครอบครัว แต่ไม่ว่าจะทำมากแค่ไหน ชีวิตแกก็ยังยากจนข้นแค้นเหมือนเดิม ติดหนี้ติดสินเขาไปทั่ว ลุงบุญบ่นให้ฟังว่า อาตมาเอ้ย ทำไมชีวิตมันถึงเป็นแบบนี้ ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ อาตมาก็เลยถามลุงบุญไปว่า ลุงบุญเคยลองพิจารณาไหมว่า ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ลุงบุญเคยลองหยุดแล้วมองดูตัวเอง มองดูชีวิตของตัวเองอย่างจริงๆจังๆบ้างไหม ลุงบุญก็ส่ายหน้า บอกว่า ไม่มีเวลาหรอกอาตมา ต้องทำมาหากิน นั่นแหละญาติโยม คือปัญหาที่แท้จริง ลุงบุญไม่เคยหยุด ไม่เคยพิจารณา ไม่เคยทำความเข้าใจว่า อะไรคือสาเหตุของปัญหาที่แท้จริง แกเอาแต่ทำ ทำ ทำ โดยไม่เคยคิด เรื่องของลุงบุญนี้มันเหมือนกับชีวิตของพวกเราหลายๆคน ที่เรามักจะวิ่งตามแต่สิ่งภายนอก วิ่งตามความอยาก วิ่งตามความต้องการ โดยไม่เคยหันกลับมามองข้างใน ไม่เคยทำความเข้าใจตัวเอง ไม่เคยพิจารณาว่า อะไรคือต้นเหตุของความทุกข์ ในทางพระพุทธศาสนา เราเรียกวงจรชีวิตที่วนเวียนซ้ำๆแบบนี้ว่า ปฏิจจสมุปบาท ซึ่งแปลว่า การเกิดขึ้นพร้อมแห่งธรรมทั้งหลาย เพราะอาศัยกันและกัน พูดง่ายๆก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นเองลอยๆ แต่มันมีเหตุมีปัจจัยที่ส่งผลซึ่งกันและกัน ปฏิจจสมุปบาทมีองค์ประกอบ 12 ข้อ ที่อธิบายถึงกระบวนการเกิดทุกข์ เริ่มจากอวิชชา คือความไม่รู้ความหลงผิด ทำให้เกิดสังขาร คือการปรุงแต่งกรรม พอปรุงแต่งกรรมแล้วก็เกิดวิญญาณ คือการรับรู้ พอรับรู้แล้วก็เกิดนามรูป คือกายกับใจ พอกายกับใจเกิดขึ้น ก็เกิดอายตนะ คือเครื่องมือติดต่อกับโลกภายนอก พอมีเครื่องมือติดต่อ ก็เกิดผัสสะ คือการกระทบ พอมีการกระทบ ก็เกิดเวทนา คือความรู้สึก พอมีความรู้สึก ก็เกิดตัณหา คือความอยาก พอมีความอยาก ก็เกิดอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่น พอมีความยึดมั่น ก็เกิดภพ คือการเป็น พอมีการเป็นก็เกิดชาติคือการเกิด พอมีการเกิดก็เกิดชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะ คือความแก่ ความตาย ความเศร้าโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ ฟังดูยาว ฟังดูยาก ใช่ไหมญาติโยม แต่อาตมาจะสรุปให้ง่ายๆก็คือ เพราะเราไม่รู้ เราเลยอยาก พอยิ่งอยากเราก็ยิ่งยึด พอยิ่งยึดเราก็ยิ่งเป็น พอยิ่งเป็นเราก็ยิ่งต้องเกิด พอยิ่งเกิดเราก็ยิ่งต้องแก่ เจ็บ ตาย แล้วก็วนลูปกลับไปที่เดิม นี่แหละคือวงจรปฏิจจสมุปบาท วงจรแห่งความทุกข์ ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าเราเห็นคนใส่เสื้อผ้าสวยๆ เราก็รู้สึกอยากได้ พออยากได้เราก็พยายามหาเงินซื้อ พอได้มาแล้วเราก็รู้สึกดีใจ เราก็อยากใส่อีก อยากมีอีก แล้วเราก็ต้องหาเงินซื้อต่อไป แล้วเราก็ต้องเหนื่อย ต้องเครียด ต้องทุกข์ เพราะอยากได้อยากมีไม่สิ้นสุด นี่แหละญาติโยม วงจรปฏิจจสมุปบาทมันทำงานแบบนี้ ทีนี้เราจะออกจากวงจรนี้ได้อย่างไร คำตอบก็คือ ต้องดับอวิชชา คือความไม่รู้ เมื่อความไม่รู้ดับไป ทุกอย่างก็จะดับตามไปด้วย เหมือนไฟที่ขาดเชื้อเพลิง เราจะดับอวิชชาได้อย่างไร ก็ด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่ คือการพิจารณากาย พิจารณาเวทนา พิจารณาจิต พิจารณาธรรม อย่างสม่ำเสมอ เมื่อเรามีสติ เราก็จะเห็นความจริงของสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง เราก็จะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ มันไม่ใช่ตัวตน เมื่อเราเห็นแบบนี้ ความอยาก ความยึดมั่น ก็จะค่อยๆ คลายลง วงจรปฏิจจสมุปบาทก็จะค่อยๆ หยุดลง หลวงปู่ชาสุภัทโท ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ให้ดูจิตดูใจของตนเองเหมือนดูเด็กเล็กๆ ที่กำลังซน ถ้าเราไม่ตามใจมัน มันก็จะค่อยๆ สงบลงเอง ญาติโยมทั้งหลาย ชีวิตมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด เพียงแต่เราต้องรู้จักตัวเอง รู้จักธรรมชาติของจิตใจตัวเอง เมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็จะสามารถออกจากวงจรแห่งความทุกข์ได้ วันนี้อาตมาขอฝากข้อคิดสั้นๆ ว่า จงหยุดแล้วมอง หยุดความคิด หยุดความอยาก แล้วมองดูตัวเอง มองดูชีวิตของตัวเองอย่างจริงๆ จังๆ แล้วเราจะเห็นทางออก ก่อนจากกันไป อาตมาขอถามทิ้งท้ายไว้ว่า แล้วโยมล่ะ เคยหยุดแล้วมองตัวเองบ้างหรือยัง ครั้งหน้าอาตมาจะมาเล่าเรื่องอริยมรรคมีองค์แปด ทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทรงสอน โปรดติดตามกันต่อไป ธรรมะสวัสดี